สำหรับใครที่กำลังรู้สึกว่าต้องการปริมาณโปรตีนที่เพิ่มมากขึ้น หรือว่ารู้สึกว่าร่างกายกำลังอ่อนล้าอ่อนเพลีย วันนี้กัดมีสาหร่ายสไปรูลิน่ามาแนะนำให้ค่ะ สาหร่ายสไปรูลิน่าเนี่ยก็เป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วนะคะ ในฐานะของ superfood ที่เป็น plant-based protein ซึ่งตัวเขาเนี่ยเป็นพืชที่ให้ปริมาณโปรตีนสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ โดยเจ้าตัวสาหร่ายสไปรูลิน่าเนี่ยเขาประกอบไปด้วยกรดอะมิโนทั้งชนิดที่จำเป็นและไม่จำเป็น
Wow.
อีกทั้งยังให้วิตามินและแร่ธาตุหลากหลายชนิด ช่วยเพิ่มพลังงานให้กับร่างกาย จึงช่วยบรรเทาอาการอ่อนล้าอ่อนเพลียได้
นอกจากนี้ก็ยังมีกรดแกมมาไลโนเลอิกแอซิดซึ่งเป็นกรดไขมันที่มีประโยชน์ช่วยเกี่ยวกับระดับของ แอล ดี แอล และ เอช ดี แอล ของร่างกาย
รวมถึงทำให้การทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาวนะคะ อย่างเช่น macrophage T cell หรือว่า เอ็น เค cell เนี่ยทำงานได้ดีขึ้นอีกด้วย
สาหร่ายสไปรูลิน่า ไบโอแคป หนึ่ง กระปุกบรรจุ สามสิบ แคปซูล รับประทานเพียงวันละ หนึ่ง แคปซูลค่ะ
ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาชั้นนำทั่วไป หรือว่าจะกดในตะกร้า TikTok Shop ด้านล่างที่กาดปักไว้ให้ก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรสงสัยเพิ่มเติมก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ